อ้าว สวัสดีครับ พบกับรายการ ZOZO Oh My God นะครับโอ้เป็นรายการที่ชื่อรายการที่อะไรไม่รู้นะขอโทษที่ใช้คำไม่สุภาพนะ วันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนสีของเครื่องปริ้นนะครับเนี่ยเครื่องปริ้นรุ่นอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนี่ครับ Canon MP 280นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็จะเดี๋ยวผมจะสอนเลยกันแล้วกันแม่งเลยละเนาะ คลิกตรงนี้นะครับอ๋อนี่เป็นงานของผมผมก็เอ้ยสัตว์มีชื่อไอ้ช่างแม่งเนาะ นี่ครับเราก็มาที่ตรงนี้เลยนะ นี่คลิกกลับไปไฟล์ครับไปคลิกที่ไฟล์ด้านบนด้านมุมด้านซ้ายนะ แล้วลงมาที่พิมพ์นะครับคำว่าพิมพ์เนี่ยคลิกเข้าไป เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมานะ ให้เราไปคลิกที่คุณภาพเอ้ยสัตว์ผู้ผิดคุณสมบัติเครื่องพิมพ์นะครับเราคลิกเข้าไปนะนี่เราก็ได้มาแบบนี้นะ แล้วก็มาเปลี่ยนที่มาคลิกที่นี่ครับอันที่สองหลักนะครับที่เขียนว่าหลักนี่อันที่หลักนี่นะ เราก็ติ๊กตรงนี้เลยมาตรฐานสูงมันก็จะถ้าเราคลิกตรงนี้ใช่ไหมมาตรฐานตามมาตรฐานนี้ มันก็จะปริ้นออกมาก็จะมีลายเป็นขีดเป็นขีดแต่มันจะปริ้นเร็วแต่ถ้าคิดว่าสูงมันจะปริ้นช้าแต่ คุณภาพดีไม่มีขีดนะ แล้วที่จริงมันเป็นอัตโนมัติเราไม่ต้องคลิกเรามาติ๊กนี่กำหนดด้วยตัวเองนี่เรามากำหนดนี่ คลิกตรงนี้ตั้งค่าอย่างนี้ครับ ก็จะได้แบบนี้มาเราไม่ต้องสนใจด้านการจับคู่เรามาที่การปรับแต่งสีอันแรกเลยนะ นี่ครับเราก็เลือกอันนี้ไปอันที่จริงมันจะอยู่ตรงกลางนะ มันจะอยู่ที่1หรือ0วะหรืออยู่ที่1นะ แล้วก็เลื่อนมาสุดทุกอันเลยเห็นว่าผมก็เลื่อนมาสุดสีมันก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหม สีจากสีอ่อนๆจางๆก็จะเข้มขึ้นนะแล้วก็นี่ สว่างนี่สว่างเราก็ปรับมาอยู่ประมาณไหนก็ได้แล้วแต่เราชอบส่วนที่ความมืด นะ สีก็จะเปลี่ยนสังเกตตรงที่ที่เป็นไอ้น่ะสีเนี่ยดินสอสีเนี่ย ก็เป็นแบบนี้ไหมแล้วแบบนี้เราก็กดโอเคเข้าไปนะผมเป็นทำการ เสร็จแล้วนะ ผมก็จะบอกมาแค่นี้ ส่วนเรื่อง อะไรดีวะ เรื่องการสอนทั้งหมดแม่งที่มาตรงนี้ใหม่นะเรื่องการอะไรวะ ล้างหัวพิมพ์ก็กดตรงนี้นะการ บำรุงรักษาแล้วมาตรงนี้นี่ที่มันเป็นใบพัดแล้วมีน้ำหยด3อันเนี่ยน้ำสีเหลืองฟ้าชมพูเนี่ยการทำความสะอาดอย่างละเอียดให้คลิกเข้าไปนี่คือการล้างหัวพิมพ์นะครับ ผมก็ไม่มีอะไรจะมานำเสนอแล้วขอขอบคุณด้วยถ้าชอบก็กด Subscribe ด้านล่างนะครับแล้วก็ขอฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกับรายการ ZOZO Oh My God ใหม่นะครับ บ๊ายบาย